Sony Xperia 10 Mark หก นะครับ มาดูในกล่องกันครับว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนนะครับ เหมือนเคยมีแต่ตัวเครื่องมาให้นะครับ สไตล์มินิมอลแบบนี้เลยนะ จุดเด่นตัวนี้นะครับ มาพร้อมนะครับแบตเตอรี่ที่อยู่ได้ถึง สอง วันเลยนะ ดีไซน์บางเบานะครับ หนักเพียง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมเท่านั้นนะครับ ในส่วนของกล้องตัวนี้นะครับ ultra wide แปดล้านพิกเซล และเลนส์หลัก สี่สิบแปดล้านพิกเซลมี โอ เอส ให้ด้วยนะ การปรับปรุงฟังก์ชันกล้องแบบใหม่นะ ให้เข้าถึง user ทั่วไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้แอปกล้องเหลือตัวเดียวเลยนะ รวมไว้นี่หมดแล้วนะครับ พร้อมฟิลเตอร์มากมายนะครับ ให้เลือกใช้กันเลยทีเดียวนะ ตัวนี้ ก็จะให้ได้มิติภาพที่หลายๆ ซีนมากขึ้นนะครับ และนะครับไม่พอเอาใจสายตัดต่อตกแต่งภาพนะ ด้วยแอปตัดต่อของเขาเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ในด้านของระบบเสียงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบเสียงนะครับ สเตอริโอนะลำโพงคู่ด้านหน้าเลยนะ และไม่พอมาพร้อมจอ โอ แอล อี ดี ที่ปรับจูนโดยทีมงาน Sony Bravia เลยนะครับ แจ็คหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังแถมมาให้นะ ด้านข้างนะครับ มาพร้อม volume และปุ่มสแกนลายนิ้วมือ กระจก Gorilla Glass Victus นะครับ กันน้ำด้วยนะ ไอ พี หกสิบแปด เลยนะตัวนี้ และแน่นอนนะครับทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ถึง หนึ่งจุดห้า เทราไบต์เลยนะครับ มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ มาดูเรื่องการเล่นเกมของชิปเซ็ตตัวนี้เลยนะครับ Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับ โดยรวมแล้วผมมองว่าทำมาได้ดีนะ เล่นเกมได้ในระดับกลางเลยนะ แรงกว่ารุ่นก่อนค่อนข้างเยอะเลยนะ และนี่คือคะแนน AnTuTu ของเขานะครับ ในส่วนของการเล่นโซเชียลเนี่ยถือว่าลื่นๆอยู่แล้วนะครับ อัตรา refresh rate หน้าจอที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะ ใครที่ชอบหน้าจอ smooth อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะ แต่ว่าตัวนี้เขาเน้นประหยัดพลังงานนะครับ ในด้าน ยู ไอ นะครับก็ clean clean นะ ตามแบบฉบับของ Sony นะ ดูมินิมอลนะครับ เข้ากับเครื่องมากๆเลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะ ดูแบบว่าสบายตามากๆเลยนะ แล้วใครที่เคยใช้ Sony จะรู้นะว่า ROM ของ Sony เนี่ยลื่นแล้วก็เสถียรมากนะครับ บั๊กเนี่ยแทบไม่มีเลย ในด้านของกล้องนะครับ ฟังก์ชันการถ่ายรูปเนี่ย ก็ถือว่าทำมาได้ดูง่ายขึ้นนะ ไม่ได้ปรับแต่งเยอะอะไรมากมายเหมือนรุ่นก่อนนะ พร้อมฟิลเตอร์ให้เลือกเล่นแบบมากมายเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ได้ซีนในการถ่ายภาพต่างๆ อารมณ์ต่างๆ ที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ มาดูตัวอย่างภาพกันนิดนึงนะครับ การเข้าระยะโฟกัสของกล้องเขานะทำได้ดีมากเลยนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าแอบตกใจนะครับ เพราะว่าไม่มีเลนส์ tele นะ แต่ว่าดูคุณภาพภาพที่ได้นะครับ มีทั้ง foreground และ background มิติการเบลอภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ แม้จะเป็นสภาวะย้อนแสงเองก็ตามนะครับ เมื่อเข้าโฟกัสของเขาได้เนี่ยภาพถ่ายเนี่ยโหถือว่าว้าวมากๆเลยนะเพื่อนๆ และนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายจากสื่อต่างประเทศในระยะต่างๆของเขานะ ซูมนะครับ เลนส์ปกตินะ ท้องฟ้าเก็บมาได้แสงสีสวยงามเลยนะครับ และแน่นอนเลยนะ ultra wide เองก็ทำได้ดีเช่นกันนะ แม้แปดล้านพิกเซลก็ตามนะครับ ส่วนนี้คือนะครับในสภาวะแสงน้อยของระยะเลนส์ต่างๆของเขานะ ถือว่าทำมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ มาดูตัวอย่างงานวิดีโอกันบ้างนะ ถ่ายได้ถึง โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ เพราะว่าเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นั่นเองนะ กันสั่นเนี่ยทำมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ใครที่เคยใช้จะรู้ว่า Sony เนี่ยกันสั่นเขาดีมาตั้งนานแล้วนะครับ และตัวนี้มี โอ ไอ เอส ให้ด้วยนะ แน่นอนครับว่าใน Ultra Wide ไม่มี โอ ไอ เอส แต่ว่า อี ไอ เอส ของเขาเนี่ยก็สุดยอดอยู่แล้วนะ เดินถ่ายนิ่งๆ smooth smooth แบบนี้เลย มาดูการวัดแสงกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเลนส์ Ultra Wide ผมมองว่านะ Xperia 10 Mark หก ตัวนี้เนี่ยทำมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆมากเลยนะครับ มาดูตัวอย่างกล้องหน้าจากสื่อต่างประเทศของ Xperia 10 Mark หก ตัวนี้กันครับ แม้จะ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แต่ก็คมชัดถ่ายออกมาได้สวยมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือราคาจัดจำหน่ายนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ หรือว่าจะรับเป็นส่วนลด สามพัน ก็ได้ ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ
โดยใครที่สนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวลิงก์ร้านค้าจาก Official มานะ ผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ วันที่ผมถ่ายทำเนี่ยยังไม่มีเนาะเขาวางจำหน่ายวันที่ห้านะครับ เดือนกรกฎาคมนี้เนาะ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็มองว่าสำหรับตัว Xperia 10 Mark หก ตัวนี้นะ อัปเกรดมาสเปคเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่กักนะครับ แต่ว่าราคาก็แอบแรงอยู่นะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย แต่ว่าถ้ารับส่วนลดแล้วผมมองว่าก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ ถ้านิยามง่ายๆ คือเหมือนเอาตัว Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ อะถอดชิปออกแล้วใส่หก Gen หนึ่ง เข้าไปนะครับ แล้วก็ลดสเปคกล้อง Ultra Wide กับกล้องหน้าลงมานิดนึงเนอะเหลือที่แปดล้านพิกเซลนะ แต่ว่าซอฟต์แวร์ก็อย่างที่เห็นนะทำงานมาได้ดีภาพสวยคมชัดมากๆเลยนะครับ ก็คิดซะว่าใครที่อยากจะไม่สนับสนุนสนับสนุนแบรนด์เกาหลีหนีจากแบรนด์จีนนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเริ่มแรกที่คุณน่าใช้สำหรับค่าย Sony ก็ว่าได้เลยนะอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็น professional นะ ราคานี้รู้สึกมันแรงไปนะ มีตัวไหนแนะนำผมว่าถ้าอยากเข้าค่าย Sony นะ อยากเป็นชาวเรียธรรมนะ ผมมองเป็นตัวนี้นะครับ Xperia วันนะครับ Mark ทรี นะทำไมถึงมองเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะบอกงี้ว่าตัวนี้เนี่ยตันที่ Android สิบสาม นะครับ แต่ว่า Android สิบสาม ที่ตันเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ยังสามารถอัปเกรดแอปต่างๆของทาง Sony เองได้เยอะอยู่นะครับ โดยเฉพาะ Sony Camera ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เมื่อเร็วๆนี้ของซีรีส์ Mark หก นั่นเองนะครับ และความแรงของชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปดเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันแรงมากๆนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนิดหนึ่งนะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบถ่ายเป็นแบบ professional นะ ตัวนี้ถ่ายได้ถึง โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส smooth แบบลื่นๆเลยนะ อ่า ตัวนี้นี่จะตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับคนที่เป็น creator หรือว่าอยากใช้ performance แบบขั้นสุดนะ ในราคาที่ถูกลงมากว่านิดหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นมือสองนะ ร้านนี้ก็ไว้ใจได้ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้ด้านล่างอีกเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ สี่จุดเก้า นะ ขาย สามสิบ เครื่องแล้วนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ รีวิวร้านดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ